ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เร่เข้ามาผีตั้งราคาเอริกเซน 4.23 ล้านปอนด์ คอร์ดออฟไซด์เวฟฟุตบอลปูดข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งราคาของคริสเตียนเอริกเซนกองกลางจอมเทคนิคเอาไว้เพียง 4.23 ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ เอริกเซนเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกเพียงปีเดียวเท่านั้นเขาต้องดิ้นรนหาโอกาสลงเล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วแถมเป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานในนัดชิงชนะเลิศ FA คัพอีกด้วย มีข่าวลือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายกลับไปอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรที่เขาค้าแข้งเป็นเวลา 4 ปีก่อนย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี 2013 แต่เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไร รายงานอ้างว่ายูไนเต็ดกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อแยกทางกับสตาร์ชาวโคนมในซัมเมอร์นี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการหาแข้งใหม่มาเสริมทัพ นอกจากอาแจ็กแล้วอันเดอร์เลสสโมสรในลีกเบลเยียมก็แสดงความสนใจอยากได้เอริกเซนวัย 32 ปีเช่นเดียวกัน สกายยันซัมเมอร์นี้แม็กควายไม่ย้ายแน่นอนแฮร์รี่แม็กควายจะยังอยู่ต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมต่อไปแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งเซ็นสัญญากับเลนี่โยโรและยังมีข่าวที่พวกเขาต้องการดึงมัตทาเดลิกเพิ่มอีกรายด้วยก็ตามแม็กควายตกเป็นข่าวอย่างหนักว่าจะย้ายออกจากปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ก่อนโดยเฉพาะเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ใกล้เคียงคว้าตัวไปร่วมทัพแต่เจ้าตัวปฏิเสธและทำผลงานได้น่าประทับใจให้กับทีมของเอริค เทน ฮาก ซัมเมอร์นี้กองหลังทีมชาติอังกฤษมีข่าวพัวพันการย้ายทีมอีกครั้งอย่างไรก็ตามเมลิซาเลดดี้นักข่าวจากสกายสปอร์ตยืนยันว่าแม็กควายจะไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นโดยเธอกล่าวว่านักเตะที่เรารู้ว่าจะไม่ย้ายแน่นอนคือแฮร์รี่แม็กควาย ด้วยการที่วิกเตอร์ลินเดเลิฟอาจย้ายทีมสโมสรจึงต้องการตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพบวกกับปัญหาการบาดเจ็บที่หวั่นซ้ำรอยเหมือนซีซั่นก่อน แฉผีให้ค่าเหนื่อยโยโรมากกว่าราชันเกือบ4เท่า มาก้าสื่อดังจากแดนกระทิงดุเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประเคนค่าเหนื่อยเพื่อโน้มน้าวให้เลนี่โยโรยอมย้ายไปร่วมทัพแม้ว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจด้วยก็ตาม เดิมทีราชันชุดขาวเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวโยโรแต่พวกเขาไม่สามารถจ่ายเงินตามที่ลิวต้องการได้สุดท้ายเป็นแมนเต็ดที่เซ็นสัญญาร่วมสังกัดด้วยมูลค่ารวม 62 ล้านยูโรและอาจสูงถึง 70 ล้านยูโรในอนาคต อย่างไรก็ตามรายงานของมาก้าระบุว่าโยโรจะได้รับค่าเหนื่อยถึง 9 ล้านยูโรต่อปีที่แมนเต็ดซึ่งมากกว่าของเรอัลมาดริดที่ยื่น 2.5 ล้านยูโรหรือเกือบ 4 เท่าเลยทีเดียว เชื่อว่าหากโยโรย้ายเข้าร่วมทีมซานติโกเบร์เบลเขาก็น่าจะได้เป็นตัวเลือกเซนเตอร์แบ็กอันดับที่ 4 ของทีมตามหลังดาวิดอาลาบา เอแดมิลิเตาและอันโตนิโอ รูดิเกอร์นั่นทำให้โลสบังโกสไม่ได้ผลักดันดีลนี้ อย่างพริ้วไมนูร่วมโชว์เพลงแข่งกับทีมท้องถิ่นคอบบี้ไมนูได้รับเชิญให้โชว์ลีลาสตรีทบอลร่วมกับเวนิสบีช FC ในระหว่างช่วงพักร้อนพร้อมมอบคำแนะนำให้กับเด็กๆที่เดินทางมาดูขวัญใจของพวกเขา ไมนูไม่ได้เดินทางไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลอสแองเจลิสเนื่องจากเขากำลังอยู่ในช่วงพักร้อนหลังจบการแข่งขันยูโรและไม่พลาดที่จะเดินทางไปยังเวนิสบีชสถานที่ท่องเที่ยวอันโด่งดัง แข้งเด็กปั้นผีแดงได้รับเกียรติให้เป็นแขกของสโมสรฟุตบอลเวนิสบีช FC ซึ่งเป็นสโมสรที่สร้างสนามฟุตบอลให้เด็กๆได้วาดเพลงแข้งบนชายหาดและได้เติบโตมาจนถึงขนาดที่ตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากไนกี้แล้ว แข้งดาวรุ่งยูไนเต็ดรายนี้ก็ไม่พลาดที่จะโชว์ลวดลายของเขาดังที่สตาร์ชื่อดังหลายต่อหลายคนอย่างโรนัลดินโญ่ คลียัน เอ็มบัปเป้และวินิซิอุส จูเนียร์เคยฝากความประทับใจเอาไว้ที่สนามแห่งนี้ ไมนูมาพร้อมกับหมวก bucket อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาและได้รับเสื้อที่สั่งทำพิเศษให้กับเขาก่อนจะร่วมถ่ายรูปและแจกลายเซ็นก่อนจะลงเตะฟุตบอลชายหาดกับเด็กๆในท้องถิ่น ภายหลังจบเกมไมนูได้เข้าร่วมในช่วงถามตอบและได้มอบคำแนะนำอันมีค่าสำหรับเด็กๆที่เข้ามาร่วมงาน หากคุณไม่สามารถคว้าชัยชนะแต่อย่างน้อยคุณก็ได้เรียนรู้เขากล่าว ผมเพิ่งผ่านช่วงเวลาสำคัญในเกมรอบชิงชนะเลิศยูโรมาได้ และคุณต้องทำงานหนักเพื่อให้แน่ใจว่าโอกาสเหล่านี้จะมาถึงอีกครั้งและคุณต้องคว้ามันเอาไว้ในครั้งต่อไปยอมรับมันให้ได้มันเจ็บปวดนิดหน่อยแต่คุณต้องใช้มันเป็นเชื้อไฟในครั้งต่อไป เมื่อถูกถามถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเขากับแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษไมนูเสริมว่ามันบ้ามากจากการเดบิวต์เต็มตัวในเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงการเล่นให้ทีมชาติอังกฤษไปจนถึงฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแต่ผมค่อยๆทำเรื่องเหล่านั้นทีละก้าว วิเคราะห์ 5 สิ่งที่เอริค เทน ฮากต้องทำกับแมนยูหากหวังจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มต้นเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์กำลังคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วและตลอดช่วงที่ผ่านมาเจ้าตัวมีเรื่องต้องแก้ปัญหามากมายทั้งในและนอกสนาม ในช่วงปรีซีซั่นครั้งนี้เทนฮากยังมีสิ่งที่ต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนซีซั่นใหม่จะเริ่มขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมในการพาปีศาจแดงไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นในฤดูกาลหน้า 1. ความเด็ดขาดที่ยังต้องคงไว้เป้าหมายหลักของเทนฮากในการเข้ามารับงานที่แมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2022 คือการปลูกฝังทัศนคติที่ดีและระเบียบวินัยให้กับนักเตะหลังจากถูกมองว่าเป็นจุดสำคัญที่ปีศาจแดงละเลยมานับตั้งแต่หมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน โค้ชชาวดัตช์แสดงให้เห็นว่าเขามีอำนาจเบ็ดเสร็จในการคุมทีมโดยใช้ไม้แข็งกับคริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซานโช และมาร์คัส แรชฟอร์ดหลังจากผู้เล่นทั้ง3รายมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมและแน่นอนว่าบอร์ดบริหารปีศาจแดงหนุนหลังเทนฮากเต็มที่ในสมัยนี้เทนฮากยังคงต้องใช้วิธีการแบบเดิมและต้องทำให้นักเตะเห็นว่าหากใครมีปัญหาก็จะไม่ได้อยู่ในทีมชุดแรกอีกต่อไป 2. ตัดสินใจอนาคตของผู้เล่น โจชัวเซิร์กเซ่กองหน้าชาวดัตช์และเลนี่โยโรกองหลังชาวฝรั่งเศสถูกคว้าตัวเข้ามาแทนที่อองโตนี่มาร์คยาวและราฟาเอลวารานถึงแม้จะเป็นการเสริมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เทนฮากยังคงต้องการกองหลังตัวกลางกองกลางตัวกลางและแบ็คขวาอีกตำแหน่งละ1รายขณะเดียวกันผู้เล่นอย่างวิกเตอร์ลินเดเลิฟ อารอนวันบิสซากาแฮร์รี่แม็กควายอันโตนี่ซานโชสกอตแม็กโทมิเนคริสเตียนเอริกเซนฮันนิบาลเมดบรีและกาซิเมโรกลับมาลงซ้อมทีมชุดใหญ่แล้วและถึงแม้จะไม่ใช่ทุกคนที่ย้ายออกไปแต่รายชื่อเหล่านี้ก็ยังมีอนาคตไม่แน่นอนอย่างหนัก เทนฮากต้องจัดการลดจำนวนนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมออกไปซึ่งมันจะเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ของแมนยูไนเต็ดในรอบหลายปี 3. เรียกฟอร์มของแรชฟอร์ดกลับคืนมา แมนยูไนเต็ดจบด้วยอันดับ 3 ในซีซั่น 2022-2023 โดยส่วนหนึ่งต้องขอบคุณแรชฟอร์ดที่ยิงได้ถึง 17 ประตูในพรีเมียร์ลีกและ 30 ประตูในทุกรายการ แต่ฤดูกาลที่แล้วผลงานของเจ้าตัวน่าผิดหวังสุดๆ หลังซัดไปเพียง 8 ลูกจาก 43 เกม รวมทุกรายการ ลาสมุทฮอยลุนเป็นเพียงดาวรุ่งขณะที่เซิร์กเซ่ก็เพิ่งย้ายมา ซึ่งหมายความว่าแรชฟอร์ดยังต้องแบกรับความรับผิดชอบในการทำประตูต่อไป และเทนฮากก็ต้องหาวิธีที่ทำให้หัวหอกชาวอังกฤษวัย 26 ปีกลับมาสู่ฟอร์มที่เฉียบขาดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องสภาพร่างกายและสภาพจิตใจของแรชฟอร์ดดูจะน่ากังวลพอสมควร ซึ่งเทนฮากและทีมงานสตาฟโค้ชต้องหาทางรับมือต่อไป 4. หาปีกขวาคนใหม่ เทนฮากมีผู้เล่นหลายคนที่สามารถเล่นทางริมเส้นฝั่งขวาได้แต่ไม่มีใครทำผลงานได้สม่ำเสมอเลย โดยนักเตะแนวรุกอย่างซานโชแรชฟอร์ด อเลนโด การ์นาโชต่างก็ถนัดกับการเล่นทางด้านซ้าย ฟาคุนโด เปสตีและอามัดเยโลเป็นปีกขวาโดยธรรมชาติ และถึงแม้จะมีโอกาสได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่บ้างเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่เขาก็เป็นแค่ดาวรุ่ง ส่วนอันโตนี่ก็ยังหาความสม่ำเสมอไม่ได้ ซึ่งมองแล้วปีกขวาเป็นตำแหน่งที่แมนยูไนเต็ดมีปัญหาอย่างหนัก 5 อย่าทำผิดพลาดเหมือนกับที่ผ่านมาเทนฮากเคยกล่าวว่าปัญหาใหญ่ที่สุดในฤดูกาลที่แล้วคือจำนวนนักเตะคนสำคัญที่ได้รับบาดเจ็บ และมันก็เป็นอย่างที่เขาพูด หากมองไปยังผู้เล่นอย่างลุค ชอว์ วารานและลิสโดมาติเนสที่แทบไม่ได้ลงเล่น ส่วนเมสันเมาท์ ฮอยลุนและแรชฟอร์ดต่างก็มีปัญหารบกวนตลอด เทนฮากยืนยันว่ามันเป็นเพราะความโชคร้ายแต่ผู้เล่นบางคนมีปัญหาเริ่มขึ้นในช่วงปรีซีซั่นเพราะพวกเขาทำงานหนักเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทีมงานสตาฟโค้ชที่บริหารจัดการให้เหมาะสมก่อนฤดูกาลจะเริ่มขึ้น เทนฮากจะทับแมนยูยังไงดีเมื่อเมาท์ฟอร์มดีในตำแหน่งบรูโน่ขอขอบคุณบทความจากบอบูโทษฐานที่เมสันเมาท์โชว์ฟอร์มได้ใช้ไลกับแมนยูในช่วงพรีซีซั่นแล้วเอริค เทนฮากควรจะจัดทีมอย่างไรเมื่อเปิดฤดูกาล 1 หากต้องการใช้นักเตะผู้นี้ในตำแหน่งผู้เล่นหมายเลข10ซึ่งชนกับบรูโน่ แฟร์นันด์ก็วัดกันไปเลยว่าฟอร์มการเล่นณขณะนั้นใครเหนือกว่า คนที่ฟอร์มสยองกว่าได้ลงตัวจริงง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไร 2. ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกพร้อมกันไปเลยในระบบ 4-3-3 หรือ 4-1-2-3 โดยใช้มิดฟิลด์ตัวรับ1คนปักหลักอยู่หน้าแผงหลัง แต่สูตรนี้คอบบี้ไมนูอาจไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริง หรือไม่ก็ต้องรับบทตัวรับซึ่งไม่ใช่ทาง 3. ขยับบรูโน่ แฟร์นันด์ออกไปด้านข้างไง บ่อยครั้งที่เอริค เทน ฮากใช้วิธีนี้ ถามว่าตะหนวดเล่นได้ไหม ตอบว่าเล่นได้นั่นแหละ แต่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แถมเสียประโยชน์จากดาวเตะโปรตุเกสที่มักจะแผลงฤทธิ์ออกมามากที่สุดในตำแหน่งเบอร์ 10 4 ตอนอยู่กับเชลซีบ่อยครั้งที่เมสัน เมาท์คือมิดฟิลด์ตัวรุกด้านซ้ายหรือขวาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนตอนรับใช้ทีมชาติอังกฤษเขาก็เล่นเป็นหน้าซ้ายในระบบ 4-2-3-1 ว่าแล้วอยากแนะนำให้กุนซือปีศาจแดงเอาเข้าไปเล่นในตำแหน่งหน้าซ้าย คิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่ามาร์คัส แรชฟอร์ด 5 ปรับระบบเป็น 4-4-2 แบบ diamond หรือที่แยกออกมาเป็น 4-1-2-1-2 แล้ววางนักเตะที่เพื่อนเรียกสั้นๆว่าเมสอยู่บนยอดของเหลี่ยมเพชรพลางขยับบรูโน่ลงมาเป็นฮาล์ฟซ้ายหรือขวาตามความเหมาะสม ตรงกลางของแมนยูไนเต็ดจะประกอบด้วยมิดฟิลด์ตัวรับต่ำสุดขยับขึ้นมาเป็นหมายเลข 8 2 คนอย่างคอบบี้ไมนูและบรูโน่ แฟร์นันด์โดยมีเมสัน เมาท์สวมบทหน้าต่ำอยู่หลังกองหน้าคู่ แต่สูตรนี้จะไม่มีกองหน้ากึ่งปีกสองข้างหมายความว่าอาเลฮานโด การ์นาโช อามาเดียโล มาคัส แรชฟอร์ด และอันโตนี่ เดอะมอนสเตอร์จะไม่ได้ลงตัวจริง ยกเว้นถูกจับไปเล่นเป็นกองหน้า คิดว่าข้อไหนดีที่สุดครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ